ตามไปไหน
สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินหมูกระทะยามแลงพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลย มื้อนี้ซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดให้เด็กสู่เด็กเล็กกินค่ะ สู่ครอบครัวกินพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว นี่จ้า หมูกระทะนะคะ มันคือหมูกระทะ มีเสียงจี้ แล้วก็มีหมูสามชั้น มีลูกชิ้น เห็ดขาว แล้วก็ผักนะคะ
โล โล เอาแมงกะพรุน
ส่ำนี่แหละพี่น้อง
แมงกะพรุน
กินกับครอบครัวส่ำนี่แหละจ้า มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง บ่ได้กินโดนละจ้า เอาไปมาก็อยากกินแมงกะพรุน ตั้งแต่มันแข็ง บัดมันโดนๆ แล้วมันแข็ง
นึ่งข้าวมาเมิด
กินฮอด
มาเฮ็ดสุกี้กิน
มาที่หนึ่งเขาบ่เห็นเขามา
บ่ได้ว่ามื้อไหนอยู่กับข่อยตี
เพราะมันตัก
มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินสุกี้นำกันร้อนๆ แซ่บๆ จ้า อากาศก็บ่ได้หนาวพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนค่ะ ฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วเนาะ นึกว่าสิหนาวสิบ่โดนโพด เริ่มฮ้อนแล้ว
ไม่เห็น ไม่เห็นไฟมาเว้นอ่ะ พอเราพออีตีได้ตะกี้
น้อยลงกว่าเก่าแล้วบัดเพลง
ใส่เสื้อสีกัน
แล้วปลั๊กไฟมาใหม่นี่ มันเทียบ
เบิ่งไว้ผมยาวๆ
มันบ่เป็นหยังได้ โอเค โอเคจ้า โอเค
อันนี้มันตัด มันฮ้อนแล้วมันตัด มันฮ้อนแล้วมันตัด
บ่ได้กินได้อยู่นี่ เอาลูกเอามาไป
ไฟในห้อง
พี่ หมอที่ตัดไปนำ เอามาใหม่ดิ
เดี๋ยวโทษ โทษ
โอ๊ย ว่ามันปลั๊กไฟมันบ่ถึง มันสอง
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ
ไฟมันแห้งเลย
หม้อมันต้อง
หม้อพอดีมันกินไฟอยู่แล้ว ยังไม่ถูกมาลุกติ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินสุกี้นำกันยามแลงๆ นะคะ พี่น้องค่ะ
แซ่บ
หอมจ้ะ
หมุนสิ
เดี๋ยวมันตัด มันตัดบ่ได้
มันไอ้นี่ มันสองเตาแล้วไฟมันแห้งอันนี้
มึงลูก
ว้า มืดแล้วพี่น้อง ปิดไฟค่ะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์พอดีค่ะ
Happy birthday I have บ่
ไม่ใช่เลยตัวนั้นมันถึง
เสียบต่อกันเลย
เสียบ
ถึงแล้วลูก
จุ่ม อย่าเห็น
ถึงอยู่บ่
ระวังว่านั้นมาเด้อ
เลยนะมา
เอาเวียดมานะ
อยู่มาอีกเตานะ เตาเฮานะ
ลวกไว้ให้คนในเด้อนะ สีแดงนะ
สีแดง
ยันเนี่ยชาวงอกมาหากินนะ
ความจุ่มบ่ได้กิน
เอาลงไว้โพดไอ้ลูกเศษมันอีกด้วย
เอาบ่หยอด ระวังมันหยอดใส่ปลั๊กได้ลูก มาข้างหนึ่ง เออ
เออ เอาปลั๊กไฟไปอยู่
เอาอยู่ตัวนั้นแล้วลูก
เอามาเถอะลูก อ่ะ
เจ้าเนื้อยักไปพุ้นให้หลานยักมาพี่
อย่ามาได้อยู่ดอก เอาก็ไม่เอามากินหลัง
เสียบจีค่ะ
จะฉีกเอามาขายบ่
แดงคือสิเบิดเลย
ใส่เส้นสี เวลาตั้งน้ำ ทอดไหมเนี่ยลูก
หัวใจ
พอแล้วไว้ให้น้องเนี่ย
เอ้ยยังก็เขาเอิ้นยังก็
ครับทุกไป
หัวใจไม่ได้
บ่
มาไข่ลัง
ไม่มาล้าง
เออไข่ดัง
ทุกไปนี่
สาหร่ายก็มาไข่รังนะคะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันนะคะ
ทุกไปเนี่ย ทุกไปไหน
แซ่บบ่
ทุกอย่าง
แซ่บตับมันคือ
มาตั้งมาด้วยน้ำจิ้มนะลูก
เส้นยังบ่สุกจ้ะ
อ่ะ
ให้เพื่อนผู้งกอย่าไปวงได้อันนี้นะ
เฮ็ด
เบิ้งนึกว่าเล็บร้านนะ เห็นบ่
แบบสุดท้าย
ถูก
เอาไปให้งามแน่
ถูกแล้วเฮาฉากผ่าเฮ้ยเฮาก็ได้เฮาก็ไปเห็น
ขาสักผ่าบอก
อืม
เออ
เออ
คงจางไปออม
ถ้าว่าคอได้แล้วเราก็บอก
ใครกลัวคอเดี๋ยวลูกจ้ะ ใครกลัวคอแม่
มาเดี๋ยวพี่น้องครับมากินหมูกระทะน้ำกันจ้า
ไม่หลอกคอหลบเลยครับ
ไข่
คันโทษนะไปซื้อจากคันแดง
11,000
นะ
เอามาอีกหนึ่งก็ไข่หน่อยหนึ่ง
โอ้ย
ไปเลย
เขาแค่
ไข่เบิร์ดไปเด้สองหน่วยแล้วไข่เบิร์ด
สองหน่วย
อันนี้จริงมีไข่นะ
รุ่นเดียวกันมาก่อนเนาะ
ไป
กับปะกูน
ปูนใจ
โหลดว่ารถอันไฟฟ้าปะกูนะ
ก็บอก
แล้วแต่ราคา
เนาะ
มันมีหลายราคา
มันมีแม่นมีเราอย่าไป
ถูกสุด6,700เป็นมา6,000กว่า
หน่อยดาซื้อให้ผู พอเราบริยางไปนางโบกนางบาก แน่เวลาไปนางโบกก็ย่างไป นี่เด็กน้อย
อยู่ลาวเนี่ย
หัวโทกระโปรงยังขี่ได้ที่ขี่บ่ได้หัว
อยู่ลาวในตลาดยังข่าวทุกวันรวยนะ แต่ว่ารถไฟฟ้ามาปุ๊บก็ฮิตกันก็ฮิตรถประเทศ
อืม รวย
เพื่อนใดก็มีบ้านใดก็มีรถไฟฟ้า
มี เอาอยู่วิลละก็มีจะเพิ่ง <laughs> ไกลบกไกลนะอ่ะ
บนเขายังมี
อืม <laughs>
บนเขาขี่รถไฟฟ้ามาสัก
บ้านน้องบกเห็นก่อนโม
มันเห็นยังก็เห็นอยู่ในบ้านนั่นนะ
ตะกี้ปี
สี่กุมภา
บ้านน้องบกขี่ได้
ไฟบอกมันแดงโอ้ยไข่เขาเสียตัวใจ
ไม่รุ่นนักเฮียนเขาขี่
ค่ะ
บอก
ไข่ของผม
มันบกควรเป็นหมูพาไป
อืม แม่นความเจ้าอาหรือมืออื่นนะให้มันออก
กดมันมือเดียว กดมันมันแล้วแต่ว่า
ออกคนก็ได้เผื่อแล้วเขาเงินสี่ แม่ทุกกัน
แม่ก็พอไปแต่เกือบมันตาย มื้อน่ะไปตั้งแต่
ไปมื้อนั้น
7 โมง ตี 1 ฮอดเฮือน ไปกลับ 9 ชั่วโมงฮอด
จังหวัดจันทน์น่ะ
ไกลได้ปากซันเนาะ
ขับรถพาเกี่ยวเวียน เกี่ยวเวียน มันโง่มันเงี้ยว
พวกเจ้าเป็นไงนะ
สุกแล้วเอาลูก ลงไปเลย
ของกู
ไกล ไกลอันเขาวิลานะสามรอบ แต่บ้านเขาได้บ่แม่นปากซัน ได้ฮอดปากซันแล้วเข้าบ้านเขานะ ผู้ที่ทำเขาวิลานะสามเทื่อเขา
ใส่นี่ อันนี้
ความไกลนั่น
ไปบ้านเรา
บ้านเนี่ย
จักบ้านยัง อยู่ไกล
ๆ อันนี้
แต่ว่าทางเขาดีได้ล่ะ
อยู่เซ กูอยู่เงอะ อันน้ำเงี้ย
อันนี้เนาะ
เขื่อนน้ำเงี้ย อยู่ในเขื่อนน้ำเงี้ยนั่น
บ้านพี่น้องครับ
บ้านพี่น้องแล้ว
ไปเลยตีกลับเลย
เบิดผักแล้วเหรอ
เราก็มากัน
มาเบิด
พ่อเพิ่นจะเผื่อในจานมาแล้วเพิ่นพ่อจะเผื่อ
แม่
เลยส่งไปหาเพิ่นจ้ะ
งานดีบ่เจ้า
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า พี่น้องมากินสุกี้นำกันนะคะ สองหม้อ พี่น้องกินบ่กี่คนเองครับ สองหม้อ หม้อหนึ่งกระทะ หม้อหนึ่งสุกี้ ไว้มักย่าง ย่างไว้มักต้มกับต้มนะคะ แต่ต้มมันสิสุกไวกว่า
อัน
หมูสามชั้นสไลด์
ปล่อยให้มันเอาไปดินมา
โอ้ย เบิ่งหนังนี่เด้อ
เปิดโทรทัศน์บ่ ลวกไปให้น้องกินนะก็ลูก
ฮะ
ลวกจังไหนก็ลวกไว้
มาสวยนะ
ผักกับเอื้อกันไว้ ผักกับเต็มสวน
ลวกไว้ให้น้องแน่
เอาไว้จังว่ามันบ่เบิดดอกนี่
บ่เบิดดอก เบิดหลายเลย
ให้สิไปกินหลายกันเนาะ
ผักกะเต็มสวนจ้า ได้ซื้อไปนี่
บวงนะลูกฮะ นี่นะบวงลูก
แม่จะเอาไปนะ อะไรน้อย
นางน่ะลงว่าผักนางน่ะเป็นผักกะหล่ำ จะได้ผักกะหล่ำดอก พวกใบมันจะงาม มันสิรุดนี่มันห่อ มันจะถ้ามันออกดอกให้ด้วยจ้า
แซ่บ
หักดอกมันหักงามอยู่ได้
ดอกมันแซ่บแล้วเนี่ย
สุกอยู่บ่นี่หักเอาลง
ลงเอาลง
เอาตัวนั้นเอาลงก่อนนะเบิดแล้ว สุกเลยเอาลงก่อน ตัวนั้นลงน้ำหลังบาดนี้
ได้ทางใช้ไกลครับ อาหารเป็นตะอยู่นะ บ่ซ้ำวิลา ธรรมชาติเขาทางไปนะวิลานี่จะงาม เขาปลูกยางนะ ปลูกยางเขาปลูก
เขายังปลูกยางเพิ่ม
เขาปลูกกล้วยส่งออกนะ พอดีเขาอยู่ในหันนะ พอดีหาลูก เขาปลูกใส่เขานะ เป็นปี เป็นปีเขามาปลูก
สวนยางนั่น
เออ
โอ้ ต้นยางจะนี่เป็นเฮกตาร์
เลี้ยงหมู
โอ้ย โอ๊ย โอ๊ย
คือว่างัว
หมู
งัวแซ่บเลย
แซ่บได้โลหนึ่งแสนปลายพุ่น
เนื้อกับแพงไปทีนี้เนาะ เนื้ออยู่ลาวกับแพง ไม่ต้องหมูกับแพงกันนะ
ถอยมา ถอยมา
หมูก็เป็น 150 160 หรือเปล่า
นั่งเป็นหมูน่ะ 150 พันน่ะก็อยู่ใน 155 บาท
ขึ้นได้แต่ก่อนมัน 130 หนึ่ง ทางพี่ก็ขึ้นกันได้จ้ะพี่น้อง เนื้อหมูเนื้องัว งัวแห้งก็ขึ้น งัวโลละ 300
มันจำนั้นอยู่แล้ว 70 70 70 ปลายพัน
น้ำจิ้มเป็นยังไงลูก
ใน
ฮะ
มันนะ
ไทยขึ้นลาวก็ขึ้นตามกันแหละพี่น้องเอ้ย น้ำมันแห้งคัก
ลิตรละ 13 แหละ
14
จำว่า
14 พันเนาะ
40 กว่าบาท
เขาไปซื้ออยู่ปั๊มนะ 12,000 กว่าบาท เอ้ย 12,000 กว่าบาท
14
12,000 กีบ
น้ำมันลิตรละ 40 บาทนะคะ
เกือบ 13
มันแดง 40 บาทลูก
ทำไมอีกก็ผักกะหล่ำดอกมาเอาสิ
ปุ๊บไปเลย
น้ำมันขึ้นอีกยังก็ขึ้นแล้ว เอ้ย ดุดไฮ่ดุดนาขึ้นหมดทุกอย่างทุกแนว
ยัง
ขนาดจ้างไอ้กองยาวไปยัง เพิ่นยังขึ้น 500 เพิ่นว่า น้ำมันแพงเพิ่นว่า
อะไรทุกเลย
อ่ะ เผ็ด
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าลงเห็ดขาว
เอาลงนะ ไม่เห็ดขาวแล้วเนาะ
ดูโซ่
เห็ดนางฟ้า คุ้มอยู่ 50 พัน
ผ่านบ้านอามีป้าเนี่ยยังบ่ได้ครึ่งนะคะ ฮอดบ้านอามีเนี่ยยังบ่ได้ครึ่ง
ผ่านบ่
แม่นนะ
ผ่าน ทางเดียวกัน
ปากซันก็ผ่านไป
ผ่านไปเนี่ยยังบ่ได้ครึ่งเลย ยัง
5-6 ชั่วโมง
สองถกสามถก
มันสิเข้าเวียงจันทน์ไปเฮ็ดอะไรปากซันนั่น
อืม
มื้อใดจะสิไปคุณ
มื้อใดเฮาสิไป เอาปีจะได้ไปนำเขาอยู่บ่
คนมันเหรอ
เขาสิพานอนได้
ไปใส่
งานบ้านอามี
เอาสิไป
อ้าว ผู้ใหญ่กินขี้ไหม
รถสิพ่อขี่บ่คะ
บ่
ไปเป็นสิบเป็นซาวรถพ่อขี่บ่คะ
บ่
มาอีก
เด็กน้อยก็นอนเฝ้าเฮือน
โน ไม่ ไม่
บ่ได้ไป อยู่แล้วไปโลด
<laughs>
ไป
นั่งอัดกันไป
หนักคน
วิ่งแถวและนางอัดกันไปนะจังซี่แหละ
กลางคืนบ่ไป
ประมาณที่มันสิแอกแอกมันนะหนักเด้อ น้ำมันนะเด้อ บ่ได้เบาได้
โอ้ย
กลัวฮอดเข่าเด้อ อันนี้แหละ
บดหนักเลยลำมันเหรอ
กลัวฮอดเข่า 10 ศอก
นั่ง
จะไปแกะเอาบนทานหนักอีก อึกอึกอึก
อยากได้วะเนี่ย เออ โอ้ย
ทำไม่ได้ก็พอ
พอจะเต็มของเฮาเลย
เผ็ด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 นะเว้ย
แต่ตักน้ำจิ้มมาดู
สุกแล้ว
อร่อย อร่อย
นั่งอันนี้ได้บ่ สุกแล้ว
พี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กำลังแซ่บค่ะ แล้วนะก็สิกินต่อนะคะ พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สบายดี แซ่บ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 